เที่ยวบินโดยสารส่วนใหญ่ก็จะถูกระงับไปจนถึงวันพฤหัสค่ะ
โอ้ ยพี่น้องครับ มีเรื่องมาบอกครับผม
หอสังเกตการณ์ฮ่องกงระบุว่าพายุไต้ฝุ่นรันราชากำลังเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรง
เขาเรียกว่า กินโปรตีนครับผมกับ บอดี้คีครับของค่ายแอมเวย์นะครับผมมีผลข้างเคียงครับ
ต่อชายฝั่งของมณฑลกวางตุ้ง แล้วฮ่องกงเนี่ยยกระดับการเตือนภัยพายุไต้ฝุ่นลูกนี้เป็นระดับแปดเลยนะคะ
แย่เลยครับพี่น้องครับ แย่เลยครับ ความดันร้อย
ห่างจากระดับสูงสุดระดับสิบไปสองระดับ
ห้าสิบห้านะครับขาบนและขาล่าง
ชาวฮ่องกงเมื่อวานแห่กันเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตตุนข้าวของ
เก้าสิบเก้า ครับผมความดันลดลงมา
แล้วก็เอากระสอบทรายมาวางหน้าประตูบ้านค่ะเตรียมรับมือพายุ
<laughs> เหลือร้อยสิบหรือร้อยแปดนะครับ
พายุ
แล้วก็เป็นฐานะปกติครับผมผลข้างเคียงคือ
คาดว่าจะทวีความรุนแรงในระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่น ขณะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งกวางตุ้ง
กินแอมเวย์แล้วความดันปกติคร
แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งัฮ่องกงจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันค่ะ
บผลข้างเคียงอันคือ น้ำหนักครับผมเริ่มกินวันที่ สิบหก สิงหานะครับ สิบสามถึงสิบหกสิงหาแหละเริ่มกินจริงจังนะครับ
หลายมณฑลชายฝั่งของจีนอพยพเรือประมง
แล้วก็
ระงับการให้บริการรถไฟและเที่ยวบินนะคะ
ถึงวันนี้นะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่
ในวันอังคารก่อนที่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกนี้จะมาถึง
เจ็ดสิบห้าเริ่มจาก แปดสิบสี่ เบยเบยเบยว้าวว้าวว้าวผลข้างเคียงครับผมไม่ดีเลย
หกนาฬิกาสี่
<laughs> บอกอะไรก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เช้านี้ แล้วก็